นี่ครับ การตั้งเสา มันจะไหว เขาใช้รถ มาแล้วก็เสาตั้งก็เทปูนเลย
เย็นได้
นี่ครับ ใช้เอ็นสีเขียว เนี่ย พ่อก็เคยทำ แบบนี้แหละครับ เสานี่นะ อ๋อนี่ก็เทปูนพื้นไปแล้ว เททำพื้นไปแล้ว
ถอยมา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 หนูถอยมาเร็ว โอ้ เดี๋ยวขันกูไม่พอ ไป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 
ข้ามเลยอ่ะนะ เฮ้ยข้ามได้ด้วย อันนี้ไม่ต้องทำเหล็กไอ้หุ้มฐานแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วพี่
มันอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นในตะแกรงอยู่ข้างล่างแล้วอะ
ตะแกรงอยู่ข้างล่างอย่างเดียวเป็นตี
ตะแกรง
นฐานเป็นตีน
แล้วพวกเป็นตะแกรงไว้ล่างแล้วก็เทปูนทับตะแกรงแล้วก็นี่เราเสาลง
อ๋อ ครับ ตั้งไว้เฉยๆก็ได้แล้ว ดินนาเนาะ
มันก็อยู่แล้ว
ดินนาแข็งแรงอยู่แล้ว
และอีกอย่างเรา
เลย
เททับทุกครั้งด้วย
ครับ
โอ้ ผมเองไม่ได้ไง ใจเอาชอบพูด
แมทเมิดไม่ได้ใส่กันแล้วครับ อ๋อแมทอยู่ที่รถ แต่ลมมันแรงที่เนี่ยอากาศก็ร้อนนะครับ โควิดไม่ต้องกลัว ลมแรงมากเลย อากาศเย็นเย็นวันนี้ เย็นสบายเลย เนี่ยบึงน้ำ เป็นรูปดอกจิก โอ้ย น้องเขาปลูกตะขบนำก่อนเลยครับ ตะขบล้อมรอบเลยที่เห็นเนี่ยตะขบทั้งหมดเลย โอ้โหอย่างนี้เลี้ยงไก่นะ สุดยอดละ เพราะว่าเขาต้องการร่มก่อนไงครับตะขบมันไม่ต้องรดน้ำมากมันโตเองเลย ดินข้างล่างเป็นดินออกดานนะดินดาน ออกสีขาวขาวเหลืองๆเป็นดินดานเลย ไอ้ที่เห็นดำๆนี่คือหน้าดินที่เขาลอกมาจากตรงแปลงนี้แปลงนี้คือนาเขาเขียวไปถึงนู่นน่ะสีเขียวๆทั้งหมดนั่นนะ น้องชาย อ๋อนี่น่าจะเป็นห้องน้ำแล้วครับเพราะว่ามันมีท่อแล้ว ห้องน้ำ โอ้ใหญ่มาก รถปูนก็กลับไปแล้วรถปูน เอ้ายังไม่กลับนี่ แสดงว่าเทแถวนี้ต่อ พวกหินพวกเหล็กไวเลส โอ้เนี่ยแบบนี้ดีเลยเพราะว่าเขาทำ มันมีหยักๆไงให้จับปูน นี่คือเหล็กเสา อ๋อนี่ตีน นี่คือตีนช้าง ตีนสำหรับที่เขาเทพื้นนะครับ นี่ตีนช้าง เหล็กบางอ้อย น่าจะประมาณ25 มิลนะครับ เหล็ก25 มิลเสาก็25 มิล ใหญ่มากเลย เสาใช้เหล็ก25นี้สร้างตึก4 ชั้นแล้วนะครับนี่ แต่มันเสามันใช้4เหล็ก4เส้น ถ้าตึกสูงก็ต้องใช้เป็น8 เส้นถึง10 เส้น
อันนี้ไม่ต้องแย่เลย สวยดาว
ห้องเทนึกว่าเทไปแล้วนี่ พอดีเลยครับ
ไงว่าเมา เอามีคน ที่
ระดับไม่ให้ไหม ฮะ ระดับยังไม่ได้ให้ไหม อะไรทางโน้นไม่มีแถวยาว ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่พอแล้วปูนนะ
ได้แค่ไหนแค่นั้น
นี่ตักใส่นี่ก่อนเพราะเดี๋ยวเวลาหน้าก็ไปส่งนู้น ไม่เอาเดี๋ยวใส่หน่อย
เทไปเงี้ยเทหลอมก้นไปเงี้ย เทไปเลยไปเลยไป ที่เหลือเรามาสมเติม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ ฐานอย่างดีเลย
โอ้
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีเสา นี้เทเรียบเฉยๆ นู่นก็วงส้วมอ่ะ อ๋อช่างบอกแทงน้ำครับ เตรียมโครงการทำรางน้ำแล้วมั้ง แต่เอาดินกบไว้ก่อน เนี่ย ก็ดีนะ ก็เอาไดโวมาสูบน้ำเอาไว้ใช้ก่อน
ยาย กุบเลย
ก็มีเครื่องปั่นไฟ
เอาไปตัว
อันนี้เป็นเสาที่ไม่ต้องมีตีน ไม่รู้ว่าจะเป็นเสารั้วเขาที่ปักหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูที่มีหัวไม่ใช่ <coughs> เสารั้วคันที่ครับ น้องก็จะใช้แบบนี้ละก็คือไม่ต้องมีตีน ปักตรงเฉยๆ ให้เป็นแนวรั้วไว้ เหล็กเสาเขาก็จะแทงเหล็กไว้ เพื่อก่ออิฐบล็อกจะได้ไม่ล้ม นี่นะ ถือว่า เตรียมการ เขาเรียกว่าช่างครับระดับช่าง เนี่ย เราแทงเหล็กไว้ที่เสา สองด้าน ผูกเหล็กข้างบนก็น้ำปูนมันลาดก็ไม่เป็นสนิมละเหล็กใช้ได้เลย นี่คือแนวเสา แนวเสาสวยมากเลยครับ มองไม่เห็นนะ นี่ครับ ก็มองไม่เห็นว่ามันตรงไหนเพราะแดดมันส่องตา เมื่อกี้มองหาเสาไม่เจอ แดดส่องตา มือถือไม่รู้หันไปทางไหนครับ ก็เสาไฟฟ้าอยู่ อยู่ใกล้แต่ไม่อยู่ตรงที่โชคดีไป นี่ มะกอ โกโก้โกโก้ลูกยาวครับ มีต้นเดียวแล้วก็ เครื่องสูบน้ำ เคลื่อนที่ได้เขามาเป็นบ้านเลย มีล้อแล้วก็ลากมาเลยเนี่ยที่สูบน้ำ น้ำบาดาล ไม่รู้ว่า อันนี้เป็นของใครนะ ของน้องหรือเปล่า ทำนาแปลงเนี่ยทำนา สูบน้ำบาดาลทำครับ ก็น่าจะเป็นของน้องชายนะ ตอกน้ำบาดาลตรงนี้ละมั้ง เสารั้วสวยงาม ครับ นี่คือกองหินสำหรับผสมปูนของเขาครับ แล้วก็รถกำลังเทปูนมันใกล้จะหมดแล้วปูน เขาน่าจะล้างพื้นแล้วล่ะ เหลือก็ต้องผสมเองแล้ว เตรียมผสมแล้วครับ ผสม แต่ถ้าใส่โม่เขาได้ก็ดีนะ ครับก็อย่าลืมให้กำลังใจอนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับนี่คือโคกหนองนา โคกหนองนาของน้องชาย เนื้อที่ประมาณ30ไร่
ปล่อยรถดำไปหน่อยดู